เกิดเป็นประเด็นที่น่าถกเถียงกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากคุณศิริกัญญาตันสกุลเนี่ยนะฮะว่าที่ขุนคลังคนใหม่ของเราเนี่ยได้เสนอไอเดียนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยควรเพิ่มธนาคารนะมีธนาคารเยอะๆนะครับดอกเบี้ยจะได้ลดลงนะครับลดการผูกขาดอีกด้วยต้องบอกเลยว่ากูรูนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเสียงแตกเลยทีเดียวเป็นยังไงเดี๋ยวคิดนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของแนวคิดอันนึงที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือการเพิ่มธนาคารครับคือเพิ่มจำนวนนั่นแหละนะครับปัจจุบันไทยเราเนี่ยนะจำนวนธนาคารน้อยครับทางคุณศิริกัญญาตันสกุลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นว่าที่ขุนคลังคนใหม่ของเราเนี่ยนะฮะก็ได้ออกไอเดียที่ว่าเฮ้ยมันก็ควรจะต้องเพิ่มนะลดการผูกขาดด้วยแล้วก็ลดดอกเบี้ยกับประชาชนด้วยครับซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับก็เรียกว่าสร้างการถกเถียงในมุมของนักเศรษฐศาสตร์หลายฝักหลายฝ่ายเนี่ยทั้งเห็นด้วยก็มีนะครับไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีนะครับและแบงก์ชาติว่ายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ขอพูดถึงก่อนหน้านี้ก่อนก็ต้องบอกว่าคุณศิริกัญญาเนี่ยนะครับก็คือได้แสดงทัศนคติแนวคิดนโยบายต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็สู่สาธารณชนก็ไม่น้อยนะฮะโดยนโยบายเด็ดๆนะครับนั่นคือการลดการผูกขาดนั่นเองนะครับทลายทุนผูกขาดนะเพิ่มค่าแรงนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะฮะอีกทั้งมีความตั้งใจจะผลักดันให้ไทยเราเนี่ยเป็นรัฐสวัสดิการในอนาคตอีกด้วยนะครับและแน่นอนว่าเงินที่จะเอามาอุดหนุนตรงนั้นนี่นะครับก็มาจากเรื่องของภาษีนั่นเองนะครับได้แก่ภาษี Capital Gain Tax นะครับเพิ่มภาษีนิติบุคคลนะครับลดสิทธิ บี โอ ไอ เก็บภาษีคนรวยเก็บภาษีที่ดินมากขึ้นนะครับรวมถึงนะฮะทำการลดการลงทุนด้านเศรษฐกิจครับซึ่งนโยบายจะเน้นในการลงทุนด้านมนุษย์นะครับมากขึ้นนะครับเช่นสวัสดิการเช่นแจกเงินคนชรานะครับรายได้ขั้นต่ำนะครับแล้วก็สัดส่วนในฝั่งของการลงทุนในภาคธุรกิจเนี่ยดูเหมือนจะลดน้อยถอยลงไปครับและก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดทุนเนี่ยพอได้ฟังนโยบายเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ชอบนะครับมีนักลงทุนหลายคนก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะครับแต่ว่าจะหนักไปทางที่ไม่เห็นด้วยนะบางก็บอกว่าทุนใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องมีครับเพราะว่าทุนใหญ่เป็นการสร้างงานนะครับมีความการแข่งขันและเศรษฐกิจเนี่ยก็ถูกผลักดันด้วยทุนใหญ่หมดดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันต้องเอื้อกันไปครับซึ่งหุ้นไทยเนี่ยก็ทำจุดต่ำสุดในรอบ ยี่สิบแปด เดือนนะครับแล้วก็ลงอย่างต่อเนื่องนะฮะและต่างชาติเนี่ยยังขายหุ้นไทยหนักหน่วงอีกด้วยนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขายไปแสนล้านบาทเลยครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลอย่างเดียวหรอกนะครับมันเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกด้วยนะทั้งเศรษฐกิจข้างนอกที่จะเริ่ม เข้าสู่การถดถอยนะครับปริมาณต่างประเทศลดน้อยถอยลงไปแล้วเราเนี่ยก็ขายของได้น้อยขึ้นรวมถึงดอกเบี้ยโลกเนี่ยตัวอเมริกานะยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับซึ่งคุณศิริกัญญาเองก็ออกมาบอกด้วยนะครับว่าสาเหตุที่หุ้นมันร่วงแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าต่างชาตินะครับกังวลเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละครับว่าทางไทยเราจะจัดตั้งรัฐบาลช้าหรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นความจริงนะครับและตอนนี้เนี่ยทางโบรกหลายโบรกครับก็ออกมาบอกกันนะครับว่ามีการคาดการณ์นะหุ้นไทยเนี่ยเสี่ยงร่วงแตะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับในไตรมาสที่สามหรือว่าไตรมาสที่จะถึงนี้เนื่องจากการเมืองและก็เศรษฐกิจของโลกนั่นเองครับดังนั้นหากดูภาพรวมนะครับก็คือนโยบายก็คงเกี่ยวด้วยแหละนะฮะเก็บภาษี capital gain เก็บภาษีพวกธุรกิจขนาดใหญ่ยังไงก็ต้องโดนนะหรือว่าทลายกลุ่มผูกขาดนะครับแก้ไขเรื่องพลังงานยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วแต่ก็มีปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับเช่นเรื่องของเศรษฐกิจโลกการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเศรษฐกิจข้างนอกเนี่ยนะครับค่อนข้างถดถอย demand ลดน้อยถอยลงไปกดดันเศรษฐกิจไทยเงินบาทไทยอ่อนก็เรียกประดังประเดประกอบกันไปนะครับแต่ในที่จะชวนคุยเรื่องของแนวคิดอันหนึ่งนะครับนั่นคือการเพิ่มธนาคารนั่นเองซึ่งท่านแรกนะที่ออกมาวิจารณ์นะครับนั่นคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวินัยนะครับท่านเป็นอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยทีเดียวนะฮะเอาจริงๆเนี่ยค่อนข้างวิจารณ์แบบเผ็ดเดือดนะครับแต่ผมขอพูดให้มันเรียบง่ายแล้วกันนะครับท่านอธิบายว่าธนาคารนะครับเป็นตัวกลางทางการเงินที่สำคัญนะครับเพราะสามารถสร้างเงินจากสินเชื่อได้ครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทางธปทนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะต้องเข้ามาควบคุมปริมาณเงินให้มันมีความเข้มงวดครับเพราะถ้าหากเงินเนี่ยมากกว่าสินค้าเงินเฟ้อก็จะเกิดขึ้นนั่นเองแต่นอกจากเรื่องของเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางเนี่ยต้องคุมแล้วนะครับอีกประเด็นนึงคือเรื่องของเงินฝากครับถ้าเงินฝากเนี่ยหากควบคุมไม่ดีนะครับธนาคารก็จะเจ๊งได้ครับเพราะว่าการฝากเงินถูกไหมครับเพราะว่าแบงก์ A แบงก์ B แบงก์ C เนี่ยมันต้องมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วหากธนาคารแบงก์กอไก่ล้มเนี่ยนะครับก็จะไม่มีเงินไปชำระแบงก์ขอไข่แล้วคอควายงองูเนี่ยก็จะล่มลงไปตามลำดับเป็นโดมิโนนั่นเองครับสุดท้ายครับนั่นคือส่วนเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับที่ทางคุณศิริกัญญาบอกว่าถ้าแบบมีธนาคารเยอะจะทำการแข่งขันกันนะครับเพื่อให้ลดดอกประชาชนได้ประโยชน์ครับอาจารย์เนี่ยบอกว่าการผูกขาดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นนะครับคนซื้อกับคนขายในตลาดเสมอไปนะครับเพราะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้ด้วยนั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าความเสี่ยงสูงเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็ต้องสูงด้วยนะครับธนาคารจำเป็นต้องเสนอดอกเบี้ยเรทนี้นะครับเพื่อจะคุ้มค่าครับกับถ้าวันนี้เนี่ยจะผิดนัดชำระหนี้ไปนั่นเองครับต่อไปในส่วนของตัว virtual bank นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยครับมันมี Internet Banking Only เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเช่นพวก Neo Bank พวกนี้ฮะญี่ปุ่นเนี่ยมี Rakuten Bank นะที่เป็น Internet Only Bank เลยนะครับและจีนก็มีพวก V-Bank ครับซึ่งแบงก์พวกนี้นะครับก็เข้าถึงคนจำนวนมากนะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแบบว่าบางที่ก็ไปฝังที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยด้วยความที่มันไม่มีหน้าร้านนะครับมันก็เข้าถึงคนได้จำนวนมากถึงเจ็ดสิบล้านคนอยู่แล้วนะคำถามคือพอต้นทุนมันลดลงไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำการให้ตัวดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยลดลงไปด้วยไหมความจริงมันก็คืออาจจะไม่ใช่มันอยู่ที่ความเสี่ยงด้วยนะครับและยังบอกอีกนะครับว่าไอ้ตัวสาม virtual bank ที่ออกมาใหม่เนี่ยมันก็แข่งขันกันจะแย่อยู่แล้วเพราะว่ามันเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วประเทศนะครับก็ต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยค่อนข้างวิจารณ์รุนแรงเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปครับ ท่านต่อไปที่ออกมาเห็นด้วยสนับสนุนไอเดียนี้นะครับนั่นคือดรโสพลพรโชคชัยนั่นเองนะครับก็เป็นขาประจำในวงการอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วโดยท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเรานะครับมีช่องว่างหรือว่าแกลบการเอาดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆครับหากคิดส่วนต่างนะครับระหว่างเงินดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับต่างกันเกือบสามเท่านะฮะแต่ที่ที่อื่นครับอย่างเช่นทางเนปาลเนี่ยนะเงินฝากอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินกู้ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเท่ากว่าๆกล่าวคือไม่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับไทยเราเนี่ยค่อนข้างเยอะครับหรือที่ทางโปแลนด์ไอร์แลนด์ก็ได้นะครับซึ่งก็ยังคงต่ำกว่าของไทยจริงๆครับซึ่งดร.เนี่ยมองว่านะครับการที่ประเทศไทยมีช่องว่างอัตราเงินดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากเนี่ยห่างกันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงกว่าค่าในหน้าในอสังหาริมทรัพย์อีกนะฮะนั้นได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะกว่าจะได้มาเนี่ยเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นนะครับจึงมองว่าเป็นสูงกว่าความเป็นจริงอย่างมากครับซึ่งหากไปดูเรื่องของตัวเลขนะครับจำนวนแบงก์ของไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ก็ถือว่าน้อยจริงๆเลยครับอเมริกาเนี่ยนะครับมีประมาณสามร้อยกว่าล้านคนนะครับแต่ว่ามีแบงก์ไปว่า สี่พัน กว่าแบงก์ฮะสัดส่วนนี่เยอะกว่าไทยนะครับรัสเซียนะครับมีคนประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านคนนะครับแต่ว่ามีแบงก์เนี่ยกว่าสามร้อยหกสิบหกแบงก์เลยทีเดียวนะครับหรือประเทศที่แบบว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับประเทศเราหน่อยก็ได้ครับอย่างเช่นทางเวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยมีคนหนึ่งร้อยล้านคนครับแล้วก็มีแบงก์กว่าสี่สิบหกแบงก์ฟิลิปปินส์เนี่ยร้อยล้านคนนะครับมีแบงก์สี่สิบหกแบงก์เหมือนกันนะครับสปป.ลาวครับมีคนเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดจุดหก ล้านคนเท่านั้นแต่มีแบงก์ถึงสี่สิบสี่แบงก์ครับเมียนมาก็เช่นเดียวกันนะครับมีแค่ห้าสิบสี่ล้านคนแต่มีแบงก์ถึงสี่สิบสามแบงก์ครับมาเลเซียครับมีคนเพียงแค่สามสิบสามล้านคนนะครับแต่มีแบงก์ถึงสี่สิบสองแบงก์ครับส่วนไทยครับเรามีคนอยู่ที่เจ็ดสิบล้านคนนะครับแต่ว่าก็มีจำนวนแบงก์เนี่ยเพียงแค่สามสิบแบงก์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าน้อยนะอันนี้คือรวมตัว virtual bank แล้วนะครับและซึ่งไม่ใช่แค่ดร.โสพลที่มองว่าเอออันนี้มัน make sense นะครับทางคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองนะครับก็บอกได้ว่าอันนี้ก็ make sense เหมือนกันนะบอกว่าคุณศิริกัญญาเนี่ยพูดถูกแล้วนะครับไปจู่โจมไปโจมตีเขาทำไมนะครับคือคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเขาเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีเชียวนะครับแล้วก็เป็นอดีตขุนคลังอีกด้วยพร้อมบอกได้ว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะดีเบตด้วยนะครับถ้าใครแบบสงสัยประเด็นนี้ครับก็เรียกว่าเสียงแตกนะครับคนเห็นด้วยก็มีนะครับคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีนะครับส่วนคนที่เห็นด้วยก็มีหลักฐานจริงๆอะว่าแบบแบงก์ไทยมันน้อยจริงๆแต่ก็อย่างที่บอกครับมันจะขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ demand supply อย่างเดียวด้วยเรื่องความเสี่ยงก็สำคัญครับต่อไปครับมาฟังมุมมองของทางแบงก์ชาติกันบ้างดีกว่านะครับก็ต้องบอกแบงก์ชาติเนี่ยเป็นเหมือนเอ่อองค์กรที่ถูก mention ถึงถูกพูดถึงด้วยนะครับบอกว่าเฮ้ยทำไมแบงก์ชาติถึงหวง license เหลือเกินไม่ยอมปล่อย license ให้เยอะๆไม่ให้เกิดการแข่งขันนะครับซึ่งฉันก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับบอกว่านะฮะพร้อมถกรัฐบาลใหม่ครับปมเพิ่มธนาคารนะมาคุยกันได้นะครับเอาจริงๆก็ค่อนข้างน่ารักกันนะครับผมคิดว่าแบงก์ชาติยุคนี้จริงก็ค่อนข้างเก่งนะฮะเช่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อนะครับเรื่องของการไม่ขึ้นดอกเบี้ยพรวดพราดตามอเมริกาไป แล้วก็เมื่อเทียบกับประเทศเล็กๆด้วยกันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าระบบการเงินไทยของเรานี่เข้มแข็งมากนะครับก็คิดเล่นๆแบงก์อเมริกาล้มแบงก์ไทยยังไม่ล้มนะฮะทั้งที่อเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินได้อัดฉีดได้เยอะแยะไทยเราเนี่ยเครื่องมือน้อยกว่านั้นเยอะแต่เพราะว่าแบงก์ชาติของไทยเนี่ยนะครับดำเนินนโยบายแบบ conservative มาตั้งแต่สมัยปี สี่สิบ นั่นแหละนะครับกฎเกณฑ์ต่างๆนาค่อนข้างปึกนะครับฐานทุนแน่นปึกดังนั้นเนี่ยระบบการเงินไทยค่อนข้างเข้มแข็งถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเราจะไม่ได้เข้มแข็งเท่านั้นก็คือเศรษฐกิจเราค่อนข้างอ่อนแอแต่ว่าระบบการเงินเนี่ยเข้มแข็งครับทำให้ชาวบ้านเมียนมาเพื่อนบ้านเนี่ยชอบถือเงินบาทไทยเพราะเสถียรภาพของเงินบาทไทยเนี่ยดีกว่าเงินสกุลของเพื่อนบ้านเรานั่นเองซึ่งทางแบงก์ชาตินะครับก็ได้พูดถึงประเด็นที่ถูก mention ถึงนะครับได้แก่ตัว virtual bank นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการรับฟัง hearing รอบที่สองแล้วนะฮะและจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ให้แค่สาม license ก่อนเนี่ยเพราะว่าต้องค่อยๆครับค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูครับเอารายใหญ่ๆก่อนเดี๋ยวค่อยปรับค่อยแก้กันครับเพราะว่าจะเป็นแนว conservative นั่นเองนะเพราะว่าเข้าใจได้ครับเรื่องของการเงินเรื่องของแบงก์ชาติเนี่ยจะมาวุดปัดรวดเร็วแบบธุรกิจแบบเอกชนมันมันต้องคนละเรื่องครับเพราะเราเน้นเสถียรภาพเป็นสำคัญครับอีกประเด็นนึงนะครับที่พูดถึงอัตราดอกเบี้ยของไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยของประเทศอื่นนะครับสูงหรือต่ำกว่าอะไรแบบนี้นะครับทางแบงก์ชาติเนี่ยออกมาบอกว่ามันต้องดูพื้นฐานของลูกหนี้ในแต่ละพอร์ตด้วยนะครับซึ่งธนาคารในประเทศไทยเนี่ยก็มีลูกหนี้แบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มธุรกิจรายใหญ่แบบ corporate เลยยักษ์ใหญ่นะครับสองลูกหนี้ขนาดกลางนะครับกลุ่มธุรกิจแล้วก็พวก เอส เอ็ม อี ครับและสุดท้ายเนี่ยลูกหนี้รายย่อยหรือว่า retail นั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วกลุ่ม corporate เนี่ยนะครับก็คือเป็นรายใหญ่เนี่ยจะมีความเสี่ยงต่ำครับแล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่ากลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วก็ retail อยู่แล้วนะครับเพราะว่ากลุ่ม เอส เอ็ม อี และ retail เนี่ยเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันเป็นส่วนใหญ่ครับทำให้ดอกเบี้ยเขาสูงขึ้นก็คือไม่มีหลักประกันมาค้ำความเสี่ยงการเปลี่ยนชำระหนี้ก็สูงแบงก์ก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยสูงเป็นธรรมดาครับอีกทั้งถ้าเปรียบเทียบนะครับว่าในต่างประเทศเนี่ยถ้ามีดอกเบี้ยไปเปรียบเทียบจริงๆนะครับมีหลายประเทศเลยที่ดอกเบี้ยสูงกว่าเราเยอะนะครับเช่นอังกฤษครับเขาบอกมีดอกเบี้ยที่เป็น payday loan นะครับหรือว่าเป็นดอกเบี้ยกู้เงินด่วนประมาณนี้แบบว่าคนช็อตๆนะครับดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโอ้โหโคตรบ้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันเยอะมากเลยนะครับเพราะนี่คือเป็นสินเชื่อพิเศษไม่ใช่สินเชื่อแบบทั่วไปนั่นเองฮะดังนั้นนี่นะครับแบงก์ชาติก็ออกมาย้ำว่า Product แต่ละแบบเนี่ยมันมีดอกเบี้ยที่ไม่เหมือนกันมันต้องประเมินว่าเฮ้ยความเสี่ยงมันเป็นยังไงพื้นฐานเป็นยังไงลูกหนี้เป็นใครผลิตภัณฑ์ Product มีวัตถุประสงค์แบบไหนอย่างที่บอกครับถ้าวันนั้นคน short มากเนี่ยนะครับก็คือมันก็จะแพงสุดโต่งเลยครับเพราะมันคือเงินกู้ระยะสั้นแล้วแต่แบบไม่มีหลักประกันนั่นเองครับและทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าถ้าหากถามว่าดอกเบี้ยไทยเราเนี่ยสูงกว่าต่างประเทศจริงไหมนะครับก็ต้องบอกว่ามีประเทศที่ต่ำกว่าเราและก็มีประเทศที่สูงกว่าเรานะครับก็ถือว่าตอบได้ค่อนข้างเคลียร์นะครับไม่ได้ปิดกั้นว่าเฮ้ยแบงก์ชาติจะกักนะฮะ virtual bank ก็คือกำลังลองเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยๆปรับแล้วก็ถ้าทางรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมีอะไรที่จะพูดคุยถกเถียงเนี่ยเฮ้ยเรามาคุยกันได้นะผมว่าก็ก็น่ารักนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยแบงก์ชาติเองก็วุ่นอยู่นะครับกับการแก้หนี้เรื้อรังนะครับปัจจุบันเนี่ยหนี้ครัวเรือนก็พุ่งอีกแล้วจากปัญหาเรื่องของโควิดนะครับตอนนี้เนี่ยสั่งแบงก์ให้เคลียร์หนี้ให้จบภายในสี่ปีอีกด้วยฮะตอนนี้หนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบ จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าสูงจริงๆฮะนั่นก็หมายความว่าความเสี่ยงนะครับของลูกหนี้เนี่ยก็สูงมากๆด้วยอัตราเรทต่างๆมันก็ต้องตามความเสี่ยงนั่นแหละครับต้องมาดูต่อไปนะครับว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยจะถูกผลักดันและเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่านะครับส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็จริงนะที่แบงค์แบงค์ไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าต่างประเทศอันนี้คือคือเรื่องจริงนะครับแต่อีกมุมหนึ่งผมก็เชื่อว่าทางแบงค์ชาติเนี่ยนะครับไม่ได้เผลอเลอเลินเล่ออะไรนะแบงค์ชาติเป็นอะไรที่ conservative มากและระบบการเงินไทยเข้มแข็งมากอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ทางแบงค์ชาติด้วยนะครับระบบการเงินเราดีกว่าหลายประเทศนะครับรวมถึงดีกว่าประเทศอย่างอเมริกาด้วยนะครับหลายคนฟังจะงงระบบการเงิน banking เนี่ยดีกว่าอเมริกานะครับแต่นั่นแหละครับก็ต้องดูต่อไปว่ามันจะออกมาหน้าตาอย่างไรอย่างนี้ก็เชียร์ทั้งสองฝ่ายให้แบบคุยกันแล้วก็หาทางออกให้ไทยเราดีขึ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและขอลาหนึ่งวิธีครับกดจับชนิดถึงหนึ่งและ sub ไปเลยครับสำหรับใครก็ตามอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีห้องเรียนวงในนะครับกด subscription กดจอยข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเองนะครับขอบคุณทุกคนนะและสุดท้ายครับถือได้นานกว่าก็ดูก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.